สถานีรถไฟ Fulda เจ้า สถานีรถไฟ Fulda เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงสี่เขาจะขึ้น ไอ ซี อี แปดแปดสอง ไปลง ไปลงคาสเซิลนะ ดีนะนี่นะ ดีที่มันไปสิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะ ถ้าไปเร็วบัดตันแน่เพราะรถไฟจากแฟรงก์เฟิร์ตมานี่ สายสิบห้านาทีอ่ะ จริงจะมาถึง สิบ สิบโมงสิบสามมันดันบวกมาแถมสิบห้านาที ถ้ามันไปเร็วนี่ ถ้ารถจาก Fulda ไปคาสเซิลเร็วนี่บัดตันแน่ พอรถมาจ้าสิบนาทีสิบห้านาทีนี่ไปสิบเอ็ดสี่นาที เลยตันนะคะ รถหลักของ โอ้ยอันนี้หมอนรถไฟนี่วะ อันนี้ Fulda แต่เจ้าเมือง Fulda เจ้าอยู่ใต้แฟรงก์เฟิร์ตเจ้าอยู่บนคาสเซิลเลย
achthundertzweiundachtzig nach Hamburg Hauptbahnhof über Hannover Hauptbahnhof,
อยู่ใต้อยู่ใต้คาสเซิลอยู่บนแฟรงก์เฟิร์ต
Abfahrt elf Uhr vier, heute von Gleis sieben, direkt gegenüber.
อ่า
Ich wiederhole.
เปลี่ยนเปลี่ยนเห็นละ
C E achthundertzweiundachtzig nach Hamburg Hauptbahnhof über Hannover Hauptbahnhof,
เนี่ย ตอนแรกว่ามา ล้อติดช่องหก ตอนนี้ล้อช่องเจ็ดเห็นละ
Abfahrt elf Uhr vier, heute von Gleis sieben, direkt gegenüber.
รถจะไปฮัมบวร์กแต่เราไปลงที่คาสเซิลนะคะ มาแล้วจ้ารถใกล้มาแล้ว สิบเอ็ดโมงสี่ ที่นี่ Fulda นะคะ
Information zu I C E achthundertzweiundachtzig nach Hamburg Hauptbahnhof über Hannover Hauptbahnhof,
ฝนตกเลยค่ะ ดีใส่เสื้อสองชั้น มันหนาวจะได้
Abfahrt elf Uhr vier, heute von Gleis sieben, direkt gegenüber.
อืม ตอนมาจาก
Ich wiederhole.
แฟรงก์เฟิร์ตก็ว่ามาลงช่องเจ็ด
C E achthundertzweiundachtzig nach Hamburg Hauptbahnhof über Hannover Hauptbahnhof,
ไปต่อช่องหก พอมาแต่มาลง
Abfahrt elf Uhr vier, heute von Gleis sieben, direkt gegenüber.
ช่อง หก